สโลแกนไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากนะครับเราเบื่อเราก็เปลี่ยนโอเคไหมนี่แขนไม่ขายแต่แต่งหน้าตาจะหล่อแค่ไหนผมฝากผลงานด้วยครับผมคนสองล้อแซ่ไหลขอบคุณครับเดี๋ยวผมลุยเลย มาต่อกันเช่นเคยผมคนสองล้อแซ่ไหลอย่างที่ผมพูดกันมาหลายคลิปแล้วว่าผมกำลังจะลุยHeritage อีกตัวหนึ่งสโลแกนไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากนะครับไอ้ประเภทว่าเบื่อก็ขายนะเบื่อแล้วเราเอาแบบนี้เราเบื่อเราก็เปลี่ยนแนวบ้างในเมื่อเราขี่เดิมๆเราก็เปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวที่มันจะได้ไม่จำเจและมันก็ไม่เบื่อโอเคมาสาวก Heritage ไม่รู้ใครจะจำได้ไหมว่า Heritage รูปร่างหน้าตาเดิมว่าเป็นอย่างไรแต่เอาเป็นว่าโม่งเปลี่ยนไปแล้วนะดูล้อหน้าเป็น21แล้วเบื่อในเมื่อเบื่อเราก็เปลี่ยนนะจาก16มาเป็น Big Spoke จาก Big Spoke เบื่อแล้วเป็น21มันไปเลยโอเคตามนั้นและอย่างที่ผมพูดนะนี่ <coughs> ไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงนี้ก็คือว่าเราเบื่อแล้ว Heritage อยากขี่ Touring แต่เราไม่อยากซื้อรถใหม่ เราก็เปลี่ยนแนวมันไปเลย เปลี่ยนช่วงท้ายใหม่ไปเลยแล้วกันเป็น Touring ไปเลยมาโอเคนะผมจัดให้เป็น Touring ผมก็จัดกระเป๋าข้างเลยนะเป็น CVO นะกระเป๋าข้าง CVO แบบมีลำโพงกันล้มก็เป็น Touring บังโคลนท้ายนะครับก็เป็น CVO ไปเลยเป็น Touring มาท่อเทอร์ผมจัดให้เรียบร้อยครบเลยนะนี่ท่อมาเสียงก็จัดจ้านทุกอย่างแต่ผมกำลังเริ่มลุยงานนะใกล้เสร็จละอีกนิดเดียวแล้วเหลืออย่างเดียวคือแค่แฮนด์มาให้มันสะใจไปเลยนี่ นี่แฮนด์ดูความใหญ่นะโอเคไหมนี่แขน
That's quite big.
นี่เอาให้มันขนาดนี้ไปเลย14 นิ้วนะครับ14 นิ้วเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ยเอาละหน้าตามันจะดุดันขึ้นไหมเพราะว่าของเดิมเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมฮะ นะของเดิมจะประมาณนี้ทีนี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็นตัวนี้เลยก็เหลือแค่แฮนด์ละเดี๋ยวผมเสร็จแล้วคันนี้ก็พอสมควรแล้ว อันนี้เบื่อไม่ขายนะอันนี้เบื่อไม่ขายแต่อันนี้เบื่อเปลี่ยนทรงใหม่นี่ดูท้ายเห็นไหมฮะดูท้ายนี่เปิดโชว์เลยนี่เห็นไหมท้ายแล้วดูท่อนะครับออกข้างเลยเป็น Touring นะเดี๋ยวผม จะใส่ให้ดูทั้งพิงหลังทั้งเล็บหมีทุกอย่างครบเหมือน Touring ทุกอย่างเป๊ะนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูตอนเสร็จนะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าหน้าตาจะหล่อแค่ไหนผมฝากผลงานด้วยครับผมคนสองล้อแซ่ไหลขอบคุณครับเดี๋ยวผมลุยเลยครับผม ครับมาต่อเลยตั้งแต่เช้ายันมืดมาโอเคเดี๋ยวผมเตรียมจะไปส่งให้กับพี่ท็อปแล้วนะครับผมแห่งพุทธมณฑลก็โอเคหน่อยเบื่อแต่ไม่ขายนะครับเบื่อคือแต่งอย่างเดียวอันนี้คือไม่ได้ขายแต่ง <laughs> โอเคนี่ Heritage เสร็จแล้วไม่พอเห็นไหมนี่ใส่ท้าย CVO แล้วนะยังใส่เล็บหมีได้ตามปกตินะครับเป็นเล็บหมีแบบปลดเร็วด้วยนะครับแล้วก็มีพิงหลังแบบปลดเร็วนะครับโอเคเรียบร้อยจบนะมาไม้แต่งด้วยนี่ไม้แต่งสำหรับสาวก Heritage ที่เบื่อมากชอบมีไอ้น้ำเข้าน้ำเข้าทั้งหลายทั้งปวงเอาเป็นว่าจบเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอฝากไว้ด้วยนะของพี่ท็อปแห่งพุทธมณฑลโอเคขอขอบคุณที่ไว้วางใจคนสองล้อแซ่ไหลที่ให้มาเสริมหล่อกันนะโอเคไม่ขายแต่แต่งโอเคครับขอขอบคุณครับจบคลิปนี้นะโอเคเดี๋ยวต่อคลิปต่อไปเดี๋ยวเป็นไรขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวบอกนะครับขอขอบคุณครับ
Somebody like me. Somebody like me. Somebody like me. Took you out and showed you the city. How'd you let somebody So pretty's what they said to me. That's what they said to me. Well, they told me I didn't stand a chance, yeah. Face value, had you at a glance, yeah. But nobody ever asked if you could dance, yeah. Well, only one who did that was somebody like me. When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked, and I think about you, a cocktail. You told me that.